การเก็บเงินเรื่อยๆครับผม ตอนนี้สามารถเปิดได้อีกแล้ว <gasps> ไข่อันต่อไปนั่นก็คือ ตัวพลอสซัม <laughs> ฉันจะทำลายไร่นาของพวกแกให้หมดเลยโอ้โหปุคิกปุคิกปุคิก ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เพียงแค่เจ้าหนูนา เจ้าตัวชีสมัน แล้วก็เจ้าตัวเห็ดกับเสือเท่านั้น และฉันเนี่ยจะทำการผสมผสานมันอย่างลงตัว เอาไข่อันต่อไปจะเป็นอะไร <gasps> โอ้โห ตัวนี้มันคือไอตัวกลิ้งกลิ้งนี่นา หรือเขาเรียกว่าตัวนิ่มนั่นเองค่ะทุกคน เอาละเราได้มาทั้งหมด 5 ตัวเรียบร้อยแล้ว ทำการฟิวชั่นมันขึ้นมา กลายเป็น monster ที่เป็น uncommon ไม่ธรรมดา ผสมผสานได้อัลปาก้าตัวหนึ่ง ไหนไหนไหนทองไหนที่ว่าแน่ยังแพ้อัลปาก้าโย่โย่ใช้หัวมงเข้าไป หัวมงเข้าไปโอ้โห สุดยอด นี่สินะแบบ uncommon ไอเดี๋ยว โอ้โหทำไมตัวนั้นมันน่ารักจังเลยเนี่ย ฉันคือยูนิคอร์นน่ะ ดูสิ พลังของฉันเนี่ย แค่ทุบนิดเดียวมันก็แตกแล้วล่ะ และฉันก็คือเพนกวินด้วยเงียบเงียบ ฉันอยากได้อะไรที่มันน่ารักแบบนั้นบ้างอะสล็อต งั้นไหนก็จัดไปสิ เราเปิดไข่ได้อีกแล้วนะครับผมโว้ย นี่เราได้เจ้าตัวนาคมา เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่หน้าตาบ้องแบวสุดๆไปเลยทุกคน เย้ จัดไปจัดไป และยังไม่พอนะคะผม เพราะว่าข้างๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดซื้อสัตว์เลี้ยงได้อีก เพียงใช้เงิน 7,500 บาท โอ้โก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 ปัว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 ฉันคือชะนีเอ้ยไม่ใช่ คือริงกังจ้า เยี่ยม ได้สัตว์เลี้ยงมาทั้งหมด 8 ตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะเปิดเป็นอันใหม่ได้แล้ว ฝั่งนู้น โอ้โหยมีคนได้วัวไบซันด้วย แล้วก็มีปลาหมึกที่เป็นพระราชาบวกกับเห็ดลาวา ฉันอยากได้แบบนั้นนะ งั้นก็เปิดเข้าไปอีก สัตว์เลี้ยงตัวต่อไป White cat เมียว นี่ทาสอย่าใช้งานฉันหนักเดี๋ยวฉันบอกเลย ไม่งั้นแล้วก็ฉันจะข่วนนายจนหน้าเป็นรูเชียวล่ะ โอ้ย นั่นแมวหรือหมาเนี่ยทำไมมันดุจุงเบย พวกเรารีบเก็บเงินกันดีกว่าค่ะ ใกล้จะถึง 15 ตัวแล้ว อีกไม่นานก็จะปลดล็อกเป็นแบบว่าแร่เพชรแล้วนะเนี่ย เอาละพวกสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทำการถล่มไอ้เจ้าทองนี่ออกมาหลายเม็ดมากๆ เก็บได้สักพักหนึ่งแล้วทำการเปิดไข่เพิ่มวืบ ไข่ฟองต่อไป นกฮูกสุดขี้เกียจ ยังไม่พอ ขอกระต่ายน้อยสีขาวอีกหนึ่งตัว เฮ้ยมีสัตว์เลี้ยง 11 ตัวแล้ว และนี่ก็คือขบวนการแก๊งคอเซ็นเตอร์ พวกเรากำลังให้สัตว์ทั้งหลายนี่ จัดการพวกแร่ทองพวกนี้ <gasps> เฮ้ย ดูตัวนี้ดิ งับ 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 นี่ ไม่เคยเห็นเลยฉันคือก็อดซิลล่าบวกมังกร หรือเรียกสั้นๆว่าก็อดซิกร อุ้ยสัตว์แต่ละตัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะได้เป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดาธรรมดาก่อน และอีกหน่อยนะคะ เราก็จะมีการวิวัฒนาการ โดยการเอาสัตว์เนี่ยมาฟิวชั่นกัน แล้วจะเกิดเป็นพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้อ่ะโอ้ นี่มันเจ้าแพะนี่นา
ใช่แล้วแหละฉันคือแพะภูเขาแต่ตอนนี้เนี่ยฉันอยู่บนพื้นเรียกฉันว่าแพะพื้นเถอะนะ
<laughs> ฉันอยากได้แพะภูเขาบ้างขอแพะ ภูกระรอกตัวหนึ่ง ได้กระรอกได้น้องๆมาตั้งเยอะแล้วไหนลองมาผสมเป็น uncommon อีกสักหนึ่งตัว ปั๊บผสมผสมผสม เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหสามแปดมูมู หรือเรียกสั้นๆว่า
เจ้าก้อนนั่นเอง
นี่พ่อครับดู damage ของผมสิครับโอ้โหชนทีเหรียญกระจายเชียว
แรงกว่าเจ้านั่นตั้งเยอะ
สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลยนี่เราได้13ตัวแล้วนะคะขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นขอเก็บเหรียญก่อนแล้วกัน นี่มันไม่ใช่แค่เพียงการเก็บเหรียญแล้วก็การทำลายพวกแร่พวกนี้เท่านั้นนะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีบอสด้วยไป ยา แพะภูเขา อุ้ยน่ารักมากแม่ สู้ๆนะเพื่อนฉันจะเพิ่ม damage ให้กับพวกนายเองจัดการเอาเงินของเรานะคะมาเพิ่ม damage ตรงนี้เห็นไหมว่าเจ้าพวกแพะและอื่นๆนะคะก็จะมี damage เพิ่มขึ้นด้วยนี่จัดไปจัดไป
ตอนนี้พวกเราเนี่ยขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็จะสามารถไปตรงนู้นได้แล้ว
โอ้ยแต่ว่าฉันจะรอไม่ไหวแล้วเงินซื้อเปิดเลยละกัน โว้ วและสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าหมาด่างนั่นเอง
เรียกข้าว่าหมาลายจุดบ้งบ้ง
วู้ฮู้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพวกเราสามารถเปิดทางไปอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วตามข้าพเจ้ามา ว้าว เข้ามาในเขตของเพชรเนี่ยนะคะดูดิเราเจอสัตว์เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้านกกระจอกเทศมายูนิคอร์นแล้วก็นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเฮ้ยฝั่งนี้มีเงินจำนวนมากถูกทิ้งร้างไว้อยู่นี่จัดการเก็บเงินของเราจำนวนมากมายมหาศาลนี้ออกไป เอาล่ะทุกคนทำใจให้พร้อมตอนนี้เราฟักไข่ได้อีกแล้วไข่ที่อยู่ในเขตป่าที่มีแต่เพชรเราได้เป็นเจ้าหมาสีทองมาหรือว่า Golden Retriever โอ้โห
เจ้านายดูเหมือนเจ้านายเนี่ยจะดวงกุดเหลือเกินนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่เปิดอะไรก็ได้แต่ common common
เฮ้ยอย่าดูถูกฉันนะไฟร เอาล่ะทำการผสมผสานเจ้าตัว common ทั้งหมดฟิวชั่น ฮู้ ดูสิเราได้อะไรมา เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้าหัวประกาศ โอ้โห โอ้โห จะตบจะตี จะตบจะตีก็ไม่ดีขึ้นเลย นี่โอ้โห ออกมาเป็นท้องแบบใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยค่ะทุกคน ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย ดูนี่สิ ฉันรวยมากเลยนะเนี่ย เก็บตังค์ได้ถึงเกือบ50,000แล้วว่า นั่นน่ะสิเนาะหูตัวสล็อตตัวนี้น่ารักมากเลย
นี่ถึงแม้ว่าฉันเป็นสล็อตแต่ฉันก็ไม่ได้ช้านะอีแกนั่นมันกากชะมัดเลยถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันเนี่ยจะรัวแบบโจโจ้เลย
นายเวอร์เกินไปหรือเปล่า วันๆนายก็เอาแต่ก่อหลังฉันอยู่นั่นแหละสล็อต <laughs> ไปเราไปเปิดไข่กันต่อดีกว่า มีไข่อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ auto ไปเลย ปึ้ง เปิดไปเรื่อยๆ ได้หมา เอ้ย ได้ตัวตน แล้วก็ได้เป็นหมาเหมือนเดิม อย่า ฮู baby planta ไอ้เจ้าพืชที่เป็น baby นะคะ ใส่ผ้าอ้อมด้วย น่ารักมากเลยอะ
นี่แน่นี่แน่ด้วยพลังแห่งผ้าอ้อมไม่ว่าฉันจะทีแตกหรือขี้แตกแล้วก็ฉันก็มีพลังสู้กับแกนะไอ้เพชรเอ้ย
นี่นี่นะดีมากลูกดีมาก จัดไปจัดไป โห ใน map ของเรานี่มีเจ้ากิ้งก่าด้วยนะเนี่ย น่ารักสุดๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้อ๋อสิเพนยาตรีต สิงโตก็มาโอ้ยน่าเสียดายนะ ที่เราเนี่ยเอาเสือไปฟิวชั่นเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นแล้วก็พวกเราเนี่ยน่าจะสามารถเอาไอ้เจ้าตัวนั้นมาสู้กับตัวนี้ได้แน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเหรียญมาตั้งนานแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย และแดดก็ดูร้อนมากๆด้วย โอ้โห ไอ้เจ้าบนหินนั่นมันคืออะไรอะ
น่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวในตำนานหรอมั้ง
โอ้นั่นน่ะสิ
นี่ไงมันมีไข่ดูน่าจะเป็นไข่แจกฟรีนะ
โอ้โหงั้นจะรออะไรกันเล่า หยิบไข่นี้ขึ้นมา และจากนั้นเราก็เปิดได้เป็นเจ้าอูฐจมูกบาน
บานจริงไม่ติงนาง <laughs> ฝืดพุ่งฝืดพุ่ง
นี่เขาใช้รูจมูกในการต่อสู้กับไอ้เจ้าเพชรก้อนนั้นสินะ
ช่างเป็นอะไรที่พลังเหลือล้นจริงๆ
เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะต้องมาผสมสัตว์กันแล้วค่ะทุกคน เอาสัตว์ที่เราไม่อยากได้นะคะ ใส่ลงไป เอาตัวที่มันหน้าตา น่าเกลียดไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอ้ยอูฐด้วยเอา นี่บอกเลยนะว่าสัตว์เล็กบวกกับสัตว์ใหญ่อีก3ตัวนะคะ น่าจะได้สัตว์ที่มันแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม แข็งแกร่งแข็งแกร่งแบบเห็ดเนี่ยนะ
เห็ดเชื้อรา มันเหมาะสมกับนายที่สุดแล้วเพื่อน
อย่างน้อยให้ฉันเนี่ยได้ไอ้เจ้าเห็ดลาวาก็ยังดีอ่ะโอ้ยได้แต่ตัวหน้าตาไม่เป็นมิตรทั้งนั้นเลยเอาละถึงเวลาการเปิดแล้วตอนนี้เราเปิดน่าจะได้หลายตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาผสมกันเป็นตัว uncommon และเดี๋ยวนะจะเอา uncommon 5ตัวเนี่ยมาผสมอีกทีนึงน่าจะได้ตัวที่แข็งแกร่งมากๆแน่ๆค่ะไปกันเลยโอ้โห น้องลาตัวนี้เป็นเจ้าลานะคะผมโมฮอคด้วย ไม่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  เฮ้ยหมูป่า ตัวนี้น่ารักมากค่ะแถมยังตัวใหญ่ด้วยถ้าเราลองเอาสัตว์ที่มันตัวใหญ่เดี๋ยวผสมกันอาจจะได้สัตว์ตัวใหญ่เพิ่มขึ้นก็ได้นะ ไปกันต่ออีกหน่อยครับผมได้น้องไก่หน้าแดงไปตกถังสีที่ไหนมากันล่ะเนี่ย
กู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 ฉันเป็นไก่ตัวผู้เรียกฉันว่าโต้งจังอุ้ยไม่ใช่โต้งคุง
เปิดรัวๆเลยโอ้โห นี่เป็นระดับ common นะคะแต่ได้เจ้าม้าสีน้ำตาลมาตัวนี้ไปตัดผมร้านไหนมาก็ไม่รู้ดูแบบเป็นทรงอย่าตัดผมหน้าม้าหนู ขออีกขออีก ตานตานโอ้ Angry Dinosaur ไดโนเสาร์ที่โหดร้ายแล้วก็ดุที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายแห่งนี้ ไปอีกเรื่อยๆเลยได้เห็ด
ฉันว่านะนายเนี่ยคงดวงสมพงษ์กับเห็ดแล้วล่ะ
งั้นเราลองเอาเห็ดทุกชนิดเนี่ยมาผสมผสานกันดูดีไหมดูว่าเราจะได้เห็ดชนิดใหม่หรือเปล่า มาทำการเอาเห็ดที่เราได้มาดูสิเราได้เห็ดมาตั้ง5ตัวแน่ ใส่เห็ดเจ้าจุดๆนี่ลงไป3ตัวตามด้วยเห็ดหนวดอีก2ตัวผสมผสานอย่างลงตัวดูสิว่าเห็ดผสมพันธุ์กันจะเป็นอะไร นางพญาจิ้งจอก มันผสมได้ยังไงเนี่ยได้จิ้งจอกโอ้โห ได้งั้นเอาอัลปากาสีขาวไอ้เจ้าผักกาดขาวแล้วก็ไอ้เจ้าหมูมูกับเห็ดน้อยผสมผสานรวมกันเป็นตัวแรไปเลยเฮีย โอ้โห ดวงสมพงษ์กับเห็ดของจริง
ยินดีด้วยนะนายได้เห็ดลาวาที่หน้าตาตกใจฝุดๆเลยนะ
อย่าฉันอยากจะบ้าตาย โอ้ my god ดูนี่สิทุกคนด้านบนผนังกำแพงตรงนั้นเนี่ยมันมีไข่แบบสุดแรด้วยอะ
แล้วก็มีไข่สีเขียวกับไข่สีขาว
แล้วเราจะไปเอายังไงล่ะเพื่อนสงสัยนะเราจะต้องค่อยๆปีนป่ายไปเรื่อยๆฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้มีไข่สีเขียวพร้อมที่จะได้รับการเคลม จัดการเปิดไข่ uncommon มาได้หมาสีขาวอีกแล้วค่ะแต่เป็นหัวงอก
นี่เดี๋ยวเราจะเต้นท่า twerk ให้กับพวกนายยินดีด้วยนะเพื่อน
ตัวนี้ได้สล็อตตั้ง2ตัวน่ารักจังเลยอะแล้วเราจะไปเก็บไข่ด้านบนยังไงล่ะเดี๋ยวนะฉันลองปีนตรงนี้ปีนตรงนี้แล้วก็จากตรงนี้ นี่ไงเพื่อนตามฉันมาเลยโอ้นายเจอเส้นทางเหรอและไข่แบบ common ปกติได้เป็นน้องหมามาค่ะ ไม่เอาอะฉันจะเอาข้างบนน่ะเราต้องหาทางปีนไปด้านบนให้ได้เลยฝั่งนี้เอ๊ะ โอ้ยดูสิฉันปีนขึ้นไปไม่ได้อะ
หรือว่าจริงๆแล้วเราจะต้องไปจากตรงนั้นน่ะ
ดูเหมือนโขดหินตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะสูงกว่าที่เราจะปีนขึ้นไปได้นะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวขอเก็บของฟรีตรงนี้ก่อนปั๊บ ปั๊บ เย้ไข่อันต่อไป เป็ดน้อยผู้น่าสงสารกรีนดัก
น่าสงสารตัวไหนหน้าตาจะเบลน่ารักอ่ะ
เฮ้ยฉันพยายามหาทางปีนไปหลายที่แล้วแต่ดูเหมือนว่ามันจะปีนไม่ได้เลย
อาจจะมีทางลัดบางอย่างก็ได้เราอาจจะต้องไปที่แมปอื่นๆก่อน
โอเคงั้นตอนนี้เรามาผสมผสานเจ้าพวกนี้กันก่อนดีกว่าเอาล่ะใช้ตัว common ที่เรามีทั้งหมดนะคะ ฟิลไปเลยวู้ฮู้ ได้เป็นเจ้าน้องแกะดำมาค่ะโอ้โหหัวยางเถิกอะแต่ว่าหัวมนๆแบบนี้เนี่ยน่าจะกระแทกหินได้ดีอยู่ ต่อไปเอาตัวตุ่น3ตัวมีตัวสัตว์ใหญ่อีก1ตัวแล้วก็ใส่ลาเข้าไปด้วยงั้นเจอกันหน่อย
เย้ ฉันเนี่ยหายตัวได้แล้วก็สามารถทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติได้ด้วยนะ